มาเท่าไหร่
พากันมาช็อปอีกแล้วนะครับ ได้ปลานิลแล้วก็ลูกชิ้น ซื้อเลขบดีบ่คน เนี่ยไปซื้อเลขกันนะซื้อเลขเล่ากันนะ
บัว
ก็จะขายเลขไทยเด่นเนาะ
15,000
ขายเลขไทยแล้วครับวะ
หรือ5,000
ทีมงาน กินช้างบ่เหลือ
กินเสียบ่อิ่ม
กินข้าวหลายๆสิบ่มีแห้งไร
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
บ่ได้หลายเด้อหมู
เอาลง YouTube บ่
บักแฮม ยา
เนี่ย
มันก็แตกล้านวิวเลยแล้ว
ไปซื้อเลขคุณไปเร็ว
สิพาไปนั่งกินข้าวเจ้าจังได กินนู่นท้องหิว
ๆนึ่งปลานะครับ
ว่างไหมอ่อย
แซ่บอยู่ หอมเนาะป่า
ก็สิบ่ซ้ำหนึ่งปลานะบ่เอ้ย
มันหอมหอมน้ำหยัง
ไม่ได้ใส่หยังเลย
ใส่แต่เกลือติ
โอ้ มันหอมหอม
กินข้าวดิ
เป็นน้ำหอมพักว่ะ
เอามีกี่เหรียญบ่เอานี่
เอาจานมาส่ง
เอานี่นี่
หอมปลานะ
ใส่ฝาจุเขาเลยอ่ะ
บอกจานห้อง
ไอ้ยังวัน
นะคุณนาย
เมื่
ขอบใจ
อวานนี่มันยาเดียว
ทีมงานกินแต่เขา
เมื่อวานนี่แม่ยา
ตายยามใดก็กินแต่เขาเนาะเขาเจ้าก็สิบ่ถามมาว่า
เดียวเบิ่งกันพาโจกที่เขาโจกได้บ่ลูกเดี๋ยวแม่โจกให้สั่งเรื่องอายเพิ่น กูคาเล็บ
เอาจกนี่ใส่ เอานิ้วนวดอันนี้เอาวะ
กูคาเล็บมือไงมันโจกบ่ได้ไงมึงเข้าใจอยู่บ่ มันจะได้แบบว่าเดี๋ยวเบิ่งมันสิเป็นแบบโจกยากๆผู้ใดรู้เป็นที่เคียงหูเคียงตา
ขีนหูขีนตา
เนี่ย
เออ
อันนี้ปิ้งลูกชิ้นนะครับ
เออ
นี่ตามเจียวตามนี่ซี่นี่ตำหน่อยๆจังแซ่บ
เอามาถั่วยี่อ่อยนั่นนะมา
เอามากูกินเอง
เอาให้มัน
มาสิสอนเฮ็ดกินให้มันเป็นครับอะไรกันเลย คือยากแก
เกลือ
โอ้
น้ำตาลตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมาก่อน
มึงทำดิ
<laughs> กำแพงลมทับกำแพงเอียงลมทับไป
น้ำดื่มนะคะ
กำแพงนี่ได้ไปปีนกำแพง
กำแพงเอียงล่ะ
กำแพงบล็อกนี่
แล้วอิฐมันหล่นใส่เองสิบ่
มันแตกแหละ
<laughs> ของแท้นะ
บอกแล้วเจ็บแล้วห้ามให้ไปยิบมัน
<laughs> อย่าว่า
อีหลีจุดได้เอาเสื้อน่ะยัดใส่ปากห้ามให้ว่ะ เจ้าของเลยพาไปยิบกันเลย
เดือนเดือนเดือนเนี่ย จำเจียวซื้อ เดือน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 เนี่ยจำเจียวซื้อ ของฝากเหมือนเดิม นี่
อาจจะพ่วง ใบ50,000
ใบนี้ได้จักอัน
ใบนี้ได้สอง ใบนี้ได้อันเดียว อันนี้ได้สี่พวง
อันนี้ก็ยังนี่บอกเอ็นเรื่อง ของฝากก่อนกลับ กินบ่เป็นดอกเจ้า ข้อยก็กินบ่เป็น หนัง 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 จี่หนัง
เอ๊ะ
ลาบสุกกับลาบดิบ ลาบเนื้อ
ลาบงัว ลาบเนื้อ
เออ เนื้อ เนื้อวัว เนื้อหมู ข้าว
เรากินด้วยกันไม่ได้เนาะ กินไม่หมด
เออ
พอแล้ว พอแล้ว
บักหลาย กินข้าวนะครับ โอ้ ใส่ตะเกียบเป็นวะ
กระเดา
เจ้ากินเป็นดิ
กินเป็น
บ่เป็น
แซ่บ ออกนัว
เออ นัวเลย ขมอย่างเดียว บ่มีนัวเลย ผักกะเดา
นัว
ใช้ตะเกียบนะครับที่นี่ คนจีน จริงแท้
มากินครับ
เราเป็นคนจริงนะ
กินแดงปะ
กินเท่า
<laughs> มีกินเท่าป่ะ ไม่ ผู้หนึ่งออกกินแดง ผู้หนึ่งออกกินเท่าป่ะ ตัวนั้นสดต้มกันนะ ต้ม
อันนี้มันหอมหวานมากเลย
ผักกะเดา
อุ้ย ทำท่ากิน
กินบ่เป็นเลย ยังไงจ๊ะ จ่อยมั้ง อันนี้ใครก็ผักกะเดาอยู่
ลูกโดด
ก็ได้อยู่
โดดแม่ กระโดดนะแม่ ลูกโดดเนี่ย
มุกบ่นี่ มุกหรือเปล่า
โทรศัพท์ตก
บ่กินจุบ
กินเบิดละ
อากาศแห้งได้อยู่ อื้อหือ สาว
เม็ดหนึ่งเต็มเต็ม
สาวไทยท่านหนึ่ง กลับแล้วครับกลับแล้วกลับแล้ว นี่ ป๊าด ก็แบกกระเป๋าหอดไว้เลย เก่งหรือวะ เมื่อย บ้านออกกำลังกายเอารถ ได้ ไก่จะได้คำนั้น ไม่ใช่เล่นๆกลับแล้วกลับบ้านแล้ว